วันที่ 26 มีนาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายโกพัส สมสา รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนางสาวสุวรินทร์ พลอาสารัตน์ รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข ประจำปี 2567 ณ ศาลาการเปรียญวัดปัจฉิมทัศน์ โดยศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองบูรพา มาให้ความรู้ในการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น พร้อมรับลงทะเบียนทำบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ ซึ่งมีผู้มาทำบัตรประชาชนเป็นจำนวนมาก จากนั้นกรรมการชุมชน อสม. ทำกิจกรรม ตรวจสุขภาพรักษาพยาบาลเบื้องต้น กิจกรรมกายภาพบำบัด การนวดแผนไทย โครงการส่งเสริมป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนในชุมชน ส่งเสริมโภชนาการแม่และเด็ก มอบไข่และเกลือไอโอดีนสำหรับเด็กแรกเกิดและผู้สูงอายุ ตรวจรักษาสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน การรับเปลี่ยนน้ำมันเก่าแลกใหม่ การรับซื้อของเก่า ขยะเลิกใช้ และชมรมแต่งผมเสริมสวย มาให้บริการตัดผมฟรี รวมถึงการให้ความรู้ด้านสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อมในชุมชน
รถไฟเสียงขอบคุณนะคะ สิเดชตัวนี้เป็นไหนคะ
เดี๋ยววิดีโอแป๊บ
ตัวหยังล่ะ เบอร์โทร เบอร์โทร
บ๊อบบี้